สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันกับกะทิอีกแล้วนะคะกะทิห่างหายไปหลายวัน เนื่องจากป่วยเจ็บคอ ไม่มีเสียงที่จะมาทำคลิปให้กับลูกค้าได้รับชมกันนะคะ วันนี้กะทิ ก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้บริการที่มงคลออโต้เซอร์วิส มาชี้แจงนั่นเองค่ะ ช่วงนี้นะคะตั้งแต่ต้นปีมาเลย ที่ตรอมงคลออโต้เซอร์วิสของเรา จะบอกว่าลูกค้าเยอะมาก เยอะจริงๆค่ะ ซึ่งถ้าลูกค้าท่านใด ที่เป็นลูกค้าประจำหรือไม่ประจำถ้าจะเข้ามาใช้บริการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจตรอต่อภาษีพรบหรือบริการอื่นๆ กะทิขออนุญาตรบกวนให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ โทรเข้ามาติดต่อสอบถามในเรื่องของคิวหรือในเรื่องของการบริการก่อน นะคะกะทิไม่ได้บังคับนะคะว่าลูกค้าทุกคนต้องโทร แต่ถ้าท่านใดไม่ได้ซีเรียสนะคะเรา walk เข้ามา อาอาจจะมีคิวหรือไม่มีคิวกะทิก็ตอบไม่ได้ อาจจะรอนานนิดนึง หรืออาจจะรอแป๊บเดียวนะตรงจุดๆนี้นะคะกะทิเลยเป็นตัวแทนมาชี้แจง อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ เข้าใจว่าช่วงนี้รถเยอะจริงๆ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของการบริการตรวจตรออาจจะรอไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าการตรวจตรอเนี่ย มันก็ไม่ได้นานใช้เวลาสักพักหนึ่งแต่ถ้าเป็นการ ติดตั้งแก๊ส service แก๊สอันนี้กะทิบอกได้เลยค่ะว่า อาจจะรอกันนานเลยทีเดียว เพราะว่าการ service แก๊สนะคะ อยู่ที่ เอ่อเขาเรียกอะไรอาการของรถแต่ละคัน ซึ่งจะไม่เหมือนกันใช้เวลาในการดูแลก็ไม่เท่ากัน บางคันอาจจะแค่ห้านาทีสิบนาที บางคันอาจจะสามชั่วโมงหรือเป็นวันเลยทีเดียว ยังไง รบกวนลูกค้านะคะ โทรเข้ามานัดหมายหรือสอบถามกับเจ้าหน้าที่ก่อนดีที่สุดนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่ต้องมานั่งรอนานๆ แต่ ถ้าลูกค้าเข้ามาแล้วนั่งรอนานๆ ก็โอเคนะ ห้องรับรองของเรานะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างให้บริการพร้อมสรรพเลยค่ะ ห้องรับรองที่สามนะคะ จะมีทั้งน้ำดื่ม กาแฟ โทรทัศน์ และหนังสืออ่านเล่น อย่างเช่นการ์ตูนไขหัวเราะก็มีนะคะ และที่สำคัญนะคะ ห้องรับรองของเราห้องสามห้องสี่เนี่ยแอร์เย็นฉ่ำอย่างแน่นอน ลูกค้าจะนั่งรอนานแค่ไหน ทางมงคลออโต้เซอร์วิสก็ยินดีนะคะ ส่วนห้องรับรองห้องสี่นั้น อาจจะเป็นห้องเงียบๆสงบสงบไว้สำหรับลูกค้าที่มารอติดตั้งแก๊ส หรือลูกค้าที่พาลูกน้อยมาด้วย ลูกน้อยที่กำลังซุกซนนะคะ ห้องสี่จะเป็นห้องเล็กๆ อาจจะไม่ได้มีอะไรรับรองมากเท่าห้องสามซึ่ง สามารถนอนพักผ่อนได้สบายๆเลยกะทิจะแนบลิงก์และหมายเลขติดต่อไว้ด้านล่างนี้นะคะลูกค้าท่านใดมีข้อสงสัยประการใดสามารถติดต่อสอบถามได้เลยหรือตรงมาที่กะทิก็ได้นะคะกะทิยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านเสมออย่าลืมนะคะมงคลออโต้เซอร์วิสมาที่เดียวจบครบทุกบริการอย่างแน่นอนถ้าบริการไม่ดีจริงไม่ครบทุกอย่างจริงคนไม่เยอะขนาดนี้อย่างแน่นอนค่ะแล้วยังไงเจอกันกับกะทินะคะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับกะทิไว้ด้วยนะคะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปบ๊ายบาย
สายฝน เมื่อเธอร้อนใจ อบอุ่นเหมือนไฟ เมื่อเธอเหน็บหนาว อาจเป็นดนตรีกล่อมเธอ เมื่อเหงา อาจเป็นแสงดาวเมื่อเธอแงนมอง ฉันอาจเป็นสายฝน เมื่อเธอร้อนใจ อบอุ่นเหมือนไฟ เมื่อเธอเหน็บหนาว อาจเป็นดนตรีกล่อมเธอ เมื่อเหงา อาจเป็นแสงดาวเมื่อเธอแงนมอง